อือหือพี่เฮ ขึ้นมางัดอะไรจ๊ะ ดูฮะเอาหัวมุด แหวกไม้จะเข้าไปกินอะไร เนี่ย แหวกเข้าไปเอาหน่อย ดูฮะ ดูฮะมัน สงสัยได้กลิ่นอะไรนะน่าจะมีกลิ่นของ เหยื่อนะเนี่ย เนี่ย มุดมุดงัดงัดอยู่เนี่ยนั่น เฮ้ยนั่นได้อะไรกินนั่นเรียบร้อย ว่าแล้ว สงสัยน่าจะเป็นปูนะ อืม ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เจ๋งนี่ว่า ว่าแล้วเห็น งึดงึดงัดงัดอยู่แถวเนี้ย เพราะส่วนใหญ่ตรงแถวนี้ก็จะเป็นพวก ปูนะที่อยู่ตามใต้หินเนี่ย เป็นปูเล็กๆนะ ปูน้ำจืด ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่ปรับตัวเก่งฮะ อะไรกินได้ก็กินฮะนี่ ไปหาต่อไป โน่น เลาะตามซอกฮะ กินเล็กกินน้อยผสมไปนะ จนกว่าจะได้ตัวใหญ่ อิ่มตอนเย็นก็ค่อยกลับ โน่น ไปแล้ว หาที่ใหม่ เพลินฮะ ดูแล้วมันสวยงามฮะนะนี่ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ